สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือมีพื้นที่ตั้งอยู่ทางซีกโลกเหนือทั้งหมด ตั้งอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อน เขตอบอุ่น และเขตหนาว จึงส่งผลให้มีความหลากหลายทั้งด้านปรากฏการณ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม โดยทวีปอเมริกาเหนือมีที่ตั้งตามพิกัดทางภูมิศาสตร์ ระหว่างละติจูดที่ 7 องศา 15 ลิบดาเหนือ ถึงละติจูด 83 องศา 38 ลิบดาเหนือ และระหว่างลองจิจูด 172 องศา 30 ลิบดาตะวันออก ถึงลองจิจูด 12 องศา 18 ลิบดาตะวันตก เมื่อพิจารณารายละเอียดตามจุดตำแหน่งที่ตั้งของแผ่นดินใหญ่ทวีปอเมริกาเหนือและดินแดน ซึ่งเป็นเกาะต่างๆของทวีปอเมริกาเหนือ มีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ดังนี้คือ 1 คือจุดเหนือสุดนะคะ คือแหลมมอริสเจซับเกาะกรีนแลนด์ประเทศเดนมาร์กค่ะ จุดใต้สุดคือคาบสมุทรอาเซโรประเทศปานามา จุดตะวันออกสุดคือแหลมนอร์ทคอสตุนบินเกน เกาะกรีนแลนด์ประเทศเดนมาร์ก และจุดตะวันตกสุดคือเกาะแอตตู หมู่เกาะอลูเซียน สหรัฐอเมริกานะคะ ตามที่คุณครูมาร์กไว้นะคะ ทวีปอเมริกาเหนือมีอาณาเขตจดน่านน้ำคือมหาสมุทรทะเลและอ่าวต่างๆ ทุกทิศโดยรอบพื้นที่ทวีปนะคะ มีเพียงทางใต้บริเวณปานามาที่มีพื้นที่ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ อาณาเขตติดต่อมีดังนี้ค่ะ ทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือจดมหาสมุทรอาร์กติก ทะเลโบฟอร์ต อ่าวแบฟฟิน อ่าวฮัดสัน และทะเลเลบราดอร์ค่ะ ต่อมาเป็นทางทิศตะวันออก จะจดมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือค่ะ ทิศใต้จดมหาสมุทรแปซิฟิก ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ จดอ่าวเม็กซิโก และทะเลแคริบเบียนค่ะ และสุดท้ายคือทิศตะวันตกจะจดกับมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ อ่าวอลาสก้า และมีช่องแคบแบริงกั้นระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปเอเชียนะคะค่ะทวีปอเมริกาเหนือแบ่งออกเป็นประเทศต่างๆ รวม 22 ประเทศนะคะ แบ่งย่อยออกเป็น 3 ภูมิภาคดังนี้คือ 1. ภูมิภาคอเมริกาเหนือ มีประชากร 365 ล้านคน มีพื้นที่ 19.3 ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ ต่อมาภูมิภาคที่ 2 คือภูมิภาคอเมริกากลางนะคะ มีประชากรประมาณ 179 ล้านคน พื้นที่ 2.5 ล้านตารางกิโลเมตรค่ะ และสุดท้ายคือ ภูมิภาคแคริบเบียนนะคะ มีจำนวนประชากรประมาณ 36.9 ล้านคน และมีพื้นที่ 2.15 แสนตารางกิโลเมตรค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบในเรื่องของที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ